สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย ฮานอยเนาะฮานอยสูตรหลานแล้วก็หวยลาวพัฒนานะคะ แอดก็ให้ดูฮานอยก่อนแล้วกันนะคะ หวยฮานอยนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าไปที่สามเจ็ดนอยกิจเข้าไปที่หกสองกาชาดเข้าไปที่หนึ่งเก้ากาชาดนะคะ เมื่อวานนี้ก็เมาสองห้ากันเป็นแถวเลยเนาะสองห้า โอ้ยเสียดายสองห้า ไอ้สามแปดนี่รู้สึกว่าจะมาไอ้นี่หรือเปล่า นี่นะคะก็ตามนี้เลยนะคะทุกคนเมื่อวานนี้ก็ไปแค่นอยนี่นะคะไม่มาสามนอยนะคะไม่มาสามนอยเนาะ ไม่มาสามนอยที่ทุกคนเล่นเยอะเล่นหนักกัน อ่ามาดูนี่นะคะ ฮานอยก่อนเนาะฮานอยสูตรหลานวันนี้ให้ศูนย์เม็ดเดียวนะคะให้ศูนย์เม็ดเดียวอยู่ที่ศูนย์สามแอดรู้สึกว่านางจะเป็นอะไรกับสามไม่รู้นะคะ สังเกตด้วยหวยนางสามเยอะๆ ศูนย์สามสองเก้าสองสี่เก้าเก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์สาม สองสองเก้า สองสี่สอง สองศูนย์เอ้ยเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้านะคะ อ่านะทุกคน เก้าศูนย์สามสองสองเก้า สองสี่สองเก้าศูนย์เก้านะคะนี่เป็นสูตรหลักนะคะสูตรรองก็ศูนย์แปดศูนย์ห้าหกหกสามหนึ่งนะคะสามศูนย์สาม สามศูนย์ห้า หกหกเก้า สามหนึ่งสามอันนี้แอนมาสรุปนะคะจากไลฟ์สดนะคะทุกคนบางท่านอาจจะไม่ได้ดูไลฟ์สดแล้วแบบว่าอยากได้สรุปสั้นๆเอาเป็นตัวเลขเลยอะไรอย่างนี้นะคะแอดก็เลยมาทั้งไลฟ์สดแล้วก็สรุปให้ทุกคนฟังอีกรอบนะคะในคลิปเนาะ แอดจะลงอย่างนี้เฉพาะวันที่มีหวยลาวนะคะวันที่มีหวยลาวเนาะแล้วก็จะมีเลขธูปให้ต่อไปนี้ก็จะจุดเลขธูปทุก ทุกวันที่มีหวยลาวนะคะก็ขอให้เฮงขอให้ปังกันเด้อใครแปลเลขเก่งก็เอาไปแปลกันนะคะสำหรับเลขธูปเดี๋ยวจบคลิปนี้ละค่ะเดี๋ยวไปจุดเลขธูปนะคะลองดูเนาะขอกันค่ะอาจจะมีเข้ามีหลุดค่ะทุกคนก็มาดูกันเนาะแอดก็แบ่งปันนะคะ อยากได้สามตัวตรงเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเลขธูปก็น้อยตัวนะคะเลขธูปกับเลขหลานเป็นสูตรที่น่าลุ้นเพราะว่าเลขน้อยชุดนะคะส่วนแอดนี่ทั้งเลขชอบและก็เลขสูตรนะคะชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นเนาะส่วนสูตรหลานจะมีให้ทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะนางจะทำให้แค่นี้แล้วเป็นหวยหลักๆค่ะที่นางจะทำให้นะคะฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็เอ่อหวยไทยนะคะแต่หวยไทยสูตรเก่าแอดยังไม่ได้ถามเลยแอดว่าจะถามดูอยู่ว่าไอ้สามตัวเม็ดเดียวนางเนาะเผื่อฟุก ให้ตัวไหนนะคะสามตัวเม็ดเดียวนาง อ่าอันนี้ก็เป็นสูตรหวยฮานอยนะคะให้ไปที่ศูนย์นะคะไม่รู้ศูนย์จะมาหรือยังเนาะเอาทนางให้ศูนย์และส่วนมากก็จะมาหรือเปล่าเมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะคะแต่อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะแต่ก็ดีกว่าของแอดของแอดศูนย์เมื่อวานไม่มาสักตัวเลยค่ะทุกคน อ่ามาดูหวยลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนานางให้ไปที่สามนะคะให้ไปที่สาม แปดสี่เจ็ดศูนย์นะคะสี่ตัวแปดสี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์สามสี่ หกสี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดสามสี่นะคะอันนี้เป็นแนวทางสี่ตัวนะคะศูนย์หนึ่งสามสามแล้วก็เก้าหนึ่งสองหนึ่งอันนี้เพิ่งอันนี้เพิ่งให้มาเกือบตอนกำลังที่จะไลฟ์สดแล้วนะคะแอดก็เลยเขียนลงไปนะคะบอกให้จับสี่ตัวก็จับจับจังเลยนะคะสี่ตัว แต่ว่าเน้นไปที่เจ็ดศูนย์สามสี่นะคะไม่รู้ว่าหวยมันจะหมุนเหมือนรอบไอ้นี่หรือเปล่านะคะทุกคนจับตาดูเจ็ดศูนย์สามสี่เลยนะคะมันจะเหมือนตัวนี้หรือเปล่านะคะศูนย์สี่สองหกนะคะนางให้ศูนย์หกแล้วก็สองหกใช่ไหมคะหวยมันดันมาหกสี่นะคะนี่มันดันมาหกสี่ถ้านางเอาหกสอง หกสี่ หกศูนย์นี่เราก็ถูกกันแล้วเนาะ ถ้าสมมุติว่าสามแล้วนางเอาสามนะคะสาม ก็จะเป็น สาม สามเจ็ดสามศูนย์สามสี่บอกเออนี่ละค่ะถ้าสมมติถ้าสมมุตินะเพราะว่านี่นะคะลองไปหมุนกันดู แต่ว่ามันจะมาตัวหมุนไหมนะคะแต่ถ้านางให้เม็ดเดียวสามสี่ใครยังอยากลองวัดดวงก็วัดดูค่ะ ใครอยากลองวัดดวงก็วัดดูตัวเดียวนะคะแบบว่าอยากถูกก็ถูกไม่ถูกก็เออช่างมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัดดวงตัวเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเผื่อฟุกเนาะ ก็ลองดูค่ะเผื่อใครอยากจับแบบแตกแขนงก็ลองจับดูนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นสูตรร้านนะคะให้สามเม็ดเดียวนะคะแต่ว่าสามก็หายจากหวยลาวพัฒนาไปนานแล้วดิ แต่นางบอกว่าสามสี่เด่นนะคะสามสี่เด่นนางก็เลยเลือกสามนะคะปกตินางต้องเลือกสี่ตัวสุดท้ายนะคะแต่แปลกมากเลยหลักร้อยของนางนะคะให้ศูนย์ตลอดเลยเมื่อก่อนงวดก่อนนี้ก็ศูนย์สองหกนะคะงวดนี้ก็ให้ศูนย์สามสี่นะคะ เออน่าสนเนี่ยเจ็ดสามสี่ก็สวยนะคะนี่มีในนี้ด้วยเจ็ดสามสี่นะเจ็ดสามสี่ก็สวย สี่เจ็ดศูนย์ก็สวยนะคะถ้าจะเอาไปจับสามตัวนะสี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามสี่ เจ็ดศูนย์สามอย่างเงี้ยบอกเออลองพิจารณากันดูค่ะทุกคนเผื่อชอบนะคะ ไม่ชอบก็ ดูเป็นแนวทางเนาะ พิจารณากันดูเพราะนางก็ทำให้ตามสูตรของนางนะคะแนวทางอาจจะมีเข้าไม่หลุดนะคะ อาจจะแบบไม่ได้แม่นทุกงวดนะคะงวดไหนฟุกก็ปังกันไปนะคะ ก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นทุกงวดนะคะอันนี้แอนมาสรุปคร่าวๆให้ทุกคนดูนะคะบางท่านอาจจะไม่ได้ดูไลฟ์สดเนาะเอาแคปไว้เด้อวันไหนมีหวยลาวนะคะแอดจะ ไลฟ์สดให้นะคะแต่ว่าช่วงนี้เน็ตแอดก็ขนาดเขามาทำแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวแอดจะ ไลฟ์สดเลขธูปให้นะคะใครที่รอเลขธูปก็แป๊บนึงเลย เดี๋ยวอัดคลิปลงคลิปนี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังล่ะค่ะ ขอให้แตกสามตัวตรงแปดไอ้นี่ก็สวยเด้ ไม่ใช่แปดจะมาบ่ทุกคน แปดก็สวย สองสามสี่ เอ้ยเล่นทั้งวันมันให้สองสามสี่เด้ทุกคน เล่นทั้งวันนี่ประมาทไม่ได้เลยนะคะ สูตรนี้นี่ประมาทไม่ได้นะทุกคน สูตรเล่นทั้งวันนี่เป็นอะไรที่เข้าบ่อยมากนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ สูตรหลักของเล่นทั้งวันให้สองสามสี่เนาะ เอ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีแตกสามตัวตรง สวัสดีค่ะ